รีวิวบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ ย่านรัชดาสุดคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็พามา ดูบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ ย่าน ถนนรัชดานะครับ โรงแรม The Emerald นะครับ อันนี้ที่เห็นที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกซาซิมิปลาดิบต่างๆนะครับ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ซาบะดอง ตัวปลาหมึกยักษ์นะครับ ปลาไทยมีหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นซูชินะครับ หน้าต่างๆ ซูชิแซลมอน burn ซูชิไข่แซลมอนทูน่านะครับ แซลมอนแซบนะครับต่างๆ ก็ อร่อยดีครับ แล้วก็หลากหลายพอสมควร ต่อมาก็จะเป็น ซุ้ม พวกกุ้งเทมปุระนะครับ แล้วก็มีเป็นลักษณะฟิวชั่นหน่อย มีทั้งกุ้งเทมปุระทอดใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะเป็นซุปเนื้อวากิวนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีทั้งซุป มีทั้งซูชิวากิวด้วย ตัววากิวเขาก็จะไป burn ให้เราก่อน แล้วก็ปั้นซูชิให้สดๆเลยนะครับ ก็อร่อยดีเช่นกันนะครับ จะนำเนื้อสไลด์ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เอาไปห่อซูชินะครับ อันนี้พามาดู มุมอื่นๆกันบ้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว ของหวานนะครับ เป็นพวก dessert ต่างๆ ขนมต่างๆ นานาชาติ มีเค้ก มีผลไม้ต่างๆ มี ไอศครีม ทั้งโคน ทั้งแบบตักนะครับ แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีพวกซอสต่างๆด้วย อันนี้ก็จะเป็นตู้ไอศครีมนะครับของทางโรงแรม ต่อมาก็จะเป็นพวกติ่มซำต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายครับซาลาเปาติ่มซำฮะเก๋าขนมจีบเยอะแยะมากมาย ต่อมาก็จะเป็นมุม ข้าวต้มนะครับ เป็นลักษณะเหมือนข้าวต้มแล้วก็มีเครื่องต่างๆนะครับ อันนี้ก็อร่อยมากครับ จะแบบคลาสสิกคลาสสิก โบราณนิดนึง มีหมูทอด หมูทอดอร่อยมากครับซี่โครงหมูทอด ปลาทอด แล้วก็เครื่องเคียงเครื่องยำต่างๆนะครับ จะทานเองก็ได้หรือปรุงใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุปนานาชาติต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะมีพวกเต้าหวย เต้าหวยร้อนด้วยนะครับ พวกน้ำขิงต่างๆนะครับ ก็ สายครอบครัวสายผู้ใหญ่ก็ มาทานก็คุ้มแล้วก็หลากหลายมากครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น ด้านเมนูอาหารนานาชาตินะครับ ก็จะมีพวกข้าวผัดต่างๆนะครับมีเนื้อผัดพริกไทยดำมีผัดผักมีแซลมอนทอดนะครับแล้วก็มีพวกอาหารนานาชาติก็จะเป็นหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ มีแซลมอนบ้างมีผักมีมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมอาหารญี่ปุ่นเป็นแซลมอนเทริยากิ เป็นหัวปลาแซลมอนนะครับต้มซีอิ๊วก็อร่อยดีครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมสลัดบาร์นะครับ สำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับก็แวะมา ทานกันได้หรือทานตักไปทานเป็นเครื่องเคียงนะครับจะได้ไม่เลี่ยน ตัวนี้ก็จะเป็นมุม พวก condiment ต่างๆนะครับแล้วก็น้ำสลัด dressing ต่างๆนะครับ ก็ อร่อยใช้ได้ครับ ตัว น้ำสลัดต่างๆก็มีให้เทได้เลยไม่ต้องตักเสียเวลานะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกหอยนะครับเป็นหอยนิวซีแลนด์เป็นหอยหวานต่างๆนะครับที่นึ่งไว้นะครับกุ้งต่างๆมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบเป็นเหมือน seafood combo เป็นแบบแช่เย็นทานเย็นๆนะครับก็อร่อยไฮไลท์ก็จะเป็นตัวปูอลาสก้านะครับ king crab เป็นก้ามปูเลยใหญ่ๆแล้วก็อร่อยมากครับ แล้วก็มีกุ้งต่างๆนะครับมีล็อบสเตอร์มีหอยนางรมนะครับ สามารถทานพร้อมเครื่องเคียงต่างๆทั้งเครื่องเคียงแบบฝรั่งก็ได้นานาชาติก็ได้หรือแบบแซ่บถูกปากคนไทยก็น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผาซอสพริกนะครับมีทั้งกระเทียม มีทั้งยอดกระถินนะครับน่าทานมากนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ เป็นพวกแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับอร่อยครับมุมนี้ก็อร่อยดีแล้วก็เป็นพวกสลัดต่างๆนะครับ พวก โบโลน่า cold cut ต่างๆปลาแซลมอนลมควันนะครับ อันนี้ก็พาเดินดูหลายๆมุมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมุมพวกของย่างนะครับก็มีกุ้งแม่น้ำย่างนะครับสดๆก็ใช้ได้เข้มข้นแล้วก็ร้อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวสเต็กอกเป็ดนะครับ ทำแล้วก็ปรุงใหม่ๆให้เราเลยต้องการประมาณไหนเขาก็จะทำไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับเป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับทานคู่กับครัวซองแล้วก็ มีขนมปังมีครูตองต่างๆนะครับ มี condiment มุมต่อมาก็จะเป็นตัวพาสต้านะครับสปาเกตตี้พาสต้าซอสต่างๆมุมนี้ก็อร่อยครับ ผมทานไปจานหนึ่งก็รสชาติเข้มข้นเลยนะครับซอสก็มีหลากหลายซอสนะครับก็จะเป็นซอสยอดนิยมนะครับโบโลเนสซอสมะเขือเทศเป็นคาโบนาร่าประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นตัว ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยครับอร่อยมากครับอันนี้แนะนำเลยเป็นข้าวขาหมู แบบสูตรโบราณเลยรสชาติอร่อยมากนะครับไข่เนี่ยเขาต้มจนดำจนเหนียวเลยนะครับอร่อย มุมนี้ยิ่งอร่อยครับเป็นข้าวต้มปลากระพงทรงเครื่องแบบโบราณมีทั้งข้าวต้มมีทั้งเกาเหลานะครับเนี่ยเสิร์ฟพร้อมหนังปลาเต้าหู้ทอดแบบโบราณ หาทานยากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสูตรคลาสสิกสูตรโบราณเลย ผมลองสั่งเกาเหลาปลาไปทานโอ้โหอร่อยมากต้องเบิ้ล2ถ้วยสำหรับมุมนี้นะครับก็มีเครื่องเคียงหลากหลายแล้วก็น้ำจิ้มทั้งน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอร่อยมาก มุมต่อมาก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะครับโอ้มุมนี้ก็เด็ดนะครับไม่แพ้ใครเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นผมสั่งเกาเหลานะครับแล้วก็ลองทดสอบดูก็ น่าทานมากนะครับนุ่มละลายในปากเลยสำหรับตัวเกาเหลาเนื้อวากิวนะครับ จะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับผมสั่งเป็นเกาเหลา ก็เขาก็จะจัดเตรียมเนื้อวากิวให้กับตัว มีลูกชิ้นให้สัก2ลูกนะครับแล้วก็เป็นน้ำเดือดๆร้อนๆราดใส่เนื้อวากิวมาให้เราเลยนะครับ ปริมาณก็บอกเขาได้ครับชอบมากชอบน้อยผมก็น้ำไม่ต้องเยอะมากครับ เน้นพอดีพอดีสดร้อนๆชิมเนื้อ ชอบรสชาติไหนเราก็นำไปปรุงได้อีกนะครับเพิ่มเติมได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวบุฟเฟ่นานาชาติโรงแรม The Emerald นะครับโอกาสหน้าก็จะพาไปดู บุฟเฟ่ของโรงแรมอื่นๆต่อไปนะครับในอนาคตถ้ามีโอกาสหรือว่าร้านไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเชฟแดนก็จะพาไปชิมพาไปทานนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ